ค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ เราก็นำแม่มะลินะคะ อาบน้ำนะคะ ให้แม่มะลิกินน้ำอยู่นะคะ แกก็ยังกินน้ำอยู่นะคะ ควานจะอาบน้ำให้แม่มะลินะคะ ทุกช่วงเที่ยงนี่แกจะอาบน้ำให้ประจำค่ะ เพราะร้อนเนาะ อาบน้ำให้แกก็พูดด้วยนะคะว่าถอย แกไม่อยากถอยนะคะมะลิเรานี่ไม่อยากถอยเลยนะคะ ก็ให้แกเดินนะคะ เดิน อาบน้ำแล้วให้แกเดินอยู่แถวนี้ละค่ะ ให้แกออกกำลังกายบ้าง
โอ้ย
เดี๋ยวจะอาบให้นะคะ ลักกินหญ้าเลยนะคะ ควานเดินออกมานี่ แม่มะลิเรานี่ลักกินเลยนะคะ ลักดึงหญ้าออกมากินเลยนะคะ ฉลาดมากนะคะ ค่ะ ควานก็จะเข้าพาไปที่พักนะคะ และนี่ ค่ะ ควานก็จะพาแม่มะลิไปที่พักนะคะ เราจะไปเอาไว้ที่ตรงช่วงเที่ยงนะคะ พาแม่มะลิไป อยู่ร่มนะคะ ค่ะ พาแม่มะลิไปอยู่ร่มนะคะ ค่ะ ตรงด่างแกนี่ก็ ตรงด่างแกนี่ก็ยังไม่หายดีนะคะ มันก็ยังขึ้นอยู่นะคะนี่ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เราก็ค่อยรักษาไปเรื่อยๆค่ะ ถูต้นไม้นะคะ แกก็ตกงานมาจากเกาะสมุยด้วยเนาะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เวลาเราอาบน้ำให้แกก็จะคันขึ้นอย่างนี้ประจำนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาหญ้ามาให้กินนะคะ พ่อควานก็นั่งมองนะคะ มอง แม่มะลิคันนะคะพ่อควานค่ะ พ่อควานนี่เป็นแรงใจให้มะลิหรือเปล่านี่นั่งมองอยู่ได้เนาะพ่อควาน แกคันตรงไหนแกก็จะถูตรงนั้นแหละค่ะ เราก็ลำบากนะคะช้างตกงานนะคะก็อย่างนี้แหละค่ะ กลับมาจากเกาะสมุยก็ลำบากมากเลยล่ะค่ะ ส้มโยนเอา แกก็จะเดินตามควานมานะคะ มะลิเราเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ <laughs> เรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะคะ แกก็ ยืนมองนะคะมองควานเอาหญ้ามาให้กินนะคะ วันนี้ควานมีอ้อยนะคะ แกก็เอาหัวถูกับไม้นะคะ ค่ะแกก็เริ่มเล่นนะคะเล่นต้นไม้เหมือนกันนะคะ ถูเข้าไปตรงไหนมีความสุข แกคันค่ะ ดูแกคันนะคะเริ่มคันขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ทายาให้แกแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ทานะคะแต่ก็ยังว่าเนาะ ลาเปียกน้ำแกก็จะคันแบบนี้แหละค่ะ แกก็อยู่อย่างนี้คนเดียวแกก็ ค่ะ ช่วงเที่ยงเราก็จะเอาอาหารมาให้แกนะคะ ช่วงเที่ยงจะมีอาหารให้แกค่ะ มีอ้อยนะคะ ให้แม่มะลิเรานะคะ คันด้วยนะคะ กินด้วย ทั้งคันทั้งกินเลยนะคะมะลิของเรานะคะ แล้วก็มีอ้อยนะคะ วันนี้พ่อควานก็ไปตัดอ้อยมาให้กินนะคะ ทั้งกินทั้งถูเลยนะคะ แม่มะลิค่ะ เราตกงานมาจากเกาะสมุยก็ลำบาก ทุกอย่างแหละค่ะ เราก็ยังไม่มี เรื่อง หญ้าเรื่องอะไรนะคะ ตรงที่ปลูกเราก็ยังไม่มีนะคะ เราตกงานมาค่ะ ที่ปลูกหญ้าเราก็ยังไม่มีค่ะ เราก็ต้อง คอยหาซื้อตรงนั้นตรงนี้มั่งล่ะค่ะ มาให้แม่มะลิเรานะคะ บางทีมีแม่ FC สั่งอ้อยก็บอกให้เราไปตัดก็ขอบคุณแม่ FC นะคะ ที่ซื้ออ้อยให้เรานะคะ วันนี้แม่มะลิก็ได้อ้อยของแม่ FC นะคะ ที่ท่านกรุณานะคะ ให้เราไปตัดอ้อยนะคะ ขอบคุณแม่ FC มากๆค่ะ เรายังไม่มีที่ปลูกค่ะ ที่ปลูกหญ้าก็ยังไม่มีค่ะ เพราะเรายัง ไม่ได้เข้าโครงการนะคะ ก็ดูแกกินเหมือนอร่อยอร่อยเลยนะคะ แกฉลาดนะคะ แกจะกินต้นใบก่อนนะคะ กินใบอ้อยก่อนนะคะ แกจะกินใบอ้อยก่อน ดูแกหักกินก็ได้ค่ะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ไม่ยอมถอยนะคะ เรื่องกิน วันหนึ่งนี่ก็กินเยอะค่ะ ค่ะ แกก็เอาต้นอ้อยนะคะ ถูตามตัวแกนะคะ ถูใต้ท้องแกค่ะ แกคันตรงไหนแกก็ถูตรงนั้นนะคะ ช่วงบ่ายนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ แกก็ถูนะคะ ถูตรงขานะคะ ค่ะ ตรงจุดด่างแกก็ยังมีนะคะ ก็ยังมีด่างเต็มตัวอยู่ค่ะ คุณหมอฉีดให้แล้วแกก็ต้องใช้เวลาแหละค่ะ ก็ฝากพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นแรงกายแรงใจให้แม่มะลิด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ควานพ่อควานขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ